ดาราสาวมีลูกชีวิตเปลี่ยนทุ่มเวลาให้เต็มร้อยไม่หวานสามีเหมือนเคย สามีแอบน้อยใจตอนนี้อะไรก็ลูก นักแสดงพิธีกรสาวสวยรถเมล์ คะนึงนิจได้ออกมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุย ยกทุกวินาทีตอนนี้ในชีวิตคือลูก รถเมล์ การเป็นแม่คนอดทนมากเลยค่ะ มากจริงๆตั้งแต่ท้องเลยค่ะ ด้วยความที่เรารู้ว่าเราแพ้ท้อง เรารู้สึกเลยว่าเราทรมานมากเลย มันไม่ได้เหมือนคนไม่สบายกินยาแล้วหาย แต่นี่กินยาแล้วก็ไม่หาย กินยาก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ คือกินยาได้อยู่ไม่กี่อย่าง เพราะเราห่วงเดี๋ยวลูกจะเป็นอะไรไหม ถ้าเราทำแบบนี้แล้ว ลูกจะโอเคหรือเปล่า ลูกหายใจหรือเปล่า เหมือนเป็นคนวิตกจริต จิตตกไปเลยระหว่างที่ท้อง เพราะมันจะมีความกังวลใจเยอะมากค่ะ จนแบบคลอดน้องปลอดภัยดีแล้วนะ แล้วเราจะเลี้ยงลูกยังไง ลูกร้องแบบนี้ ร้องหมายถึงอะไรนะ อันนั้นคืออะไร คือมันแบบสัพเพเหระจิปาถะทุกอย่างในชีวิต คือมันกลายเป็นว่า 100% ที่มีอยู่คือไปอยู่ที่ลูกหมดเลยค่ะ คือแบบชีวิตเราหายไปหมดเลย แต่มันทดแทนด้วยความสุขรถเมล์ใช่ค่ะ แต่ถามว่าเรามีความสุขไหมที่ได้เลี้ยงเขา เรามีความสุข เราได้เห็นพัฒนาการของเขาทุกวัน วันนี้ลูกฉันคลานแล้ว วันนี้ลูกฉันเดินแล้ว วันนี้ลูกฉันสวัสดีได้ วันนี้ลูกทำนู่นทำนี่ คือมันจะตื่นเต้นทุกวันที่เราได้เห็นเขาเปลี่ยนแปลง บางทีวันสองวันเปลี่ยนแปลงเราก็เซอร์ไพรส์ภูมิใจ ให้เวลากับลูกเต็มรูปแบบมากๆ แบ่งเวลาให้กับคุณพ่อของลูกบ้างหรือเปล่า รถเมล์น่าจะน้อยใจเบาๆอยู่ค่ะ เพราะเวลาทั้งหมดไปอยู่กับลูกหมด เวลากับเขาก็จะน้อยลง ถามว่าได้มีโอกาสคุยอะไรกับพี่บอลบ้างไหม พอพี่บอลออกไปทำงานแทบไม่ได้คุยเลยค่ะ เพราะวันๆหนึ่งของเราคือลูก เช้าตื่นมาปุ๊บเราก็อุ้มลูก เตงเตง ลงมาทานข้าว พี่เลี้ยงช่วยดู เย็นเราก็อุ้มลูก พาลูกนอน พี่บอลก็จะมีโมเมนต์แบบ แล้วทำอะไรเสียงดังก็ไม่ได้ลูกหลับ อะไรอย่างนี้ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนดูหายไป แต่เราก็เริ่มกลับมามีเวลาให้พี่บอลแล้วค่ะ หมายถึงดูแลถามไถ่ มีโอกาสได้คุยกัน พยายามจะปรับแบบว่าช่วงเวลาบางช่วง มีเวลามานั่งคุยกันไหม หรือออกไปกินข้าวกัน2ต่อ2อย่างนี้ค่ะ เพราะช่วงก่อนหน้านี้ไม่มีเลย ไม่มีอารมณ์ที่จะทิ้งลูกออกไปเพื่อที่จะไปทานข้าวกันเอง แต่หลังๆเริ่มไปแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ดูแลเท่านั้น ตอนนี้ยังเป็นภรรยาที่ดุด้วย ขนาดสามีจะไปเตะบอลยังไม่ให้ไปเลยทำไมเอ่ย รถเมล์ กลัวเขาเจ็บค่ะ เตะมาบางทีขาพลิกแล้ว ล่าสุดประมาณ2เดือนก่อนหน้านี้พี่บอลไปเตะบอลเราก็ปล่อยนะคะ ช่วงหลังๆเพราะคิดว่าเขาก็คงแบบ save ตัวเอง เขาก็พูดว่าเขา save ตัวเอง โทรศัพท์มาเราก็ไม่ได้รับ เพราะว่าเราเลี้ยงลูก ทุกวันตอนเช้าเขาก็ตะโกนเข้ามาในกล้อง รถเมล์รับโทรศัพท์ด้วย เราก็เกิดอะไรขึ้น เราก็วิ่งไปรับโทรศัพท์ พอรับสายเพื่อนเขาก็พูดว่า รถเมล์ บอลประสบอุบัติเหตุนะ หัวเลือดออกเลย แล้วมือน่าจะหัก ใจเราคิดเลย คืออุ้มลูกยังไงล่ะ เข้าใจไหมคะ คือลูกยังเด็ก แล้วถ้าเกิดมือเป็นอะไรขึ้นมา มือหัก มือใช้การไม่ได้ แล้วคืออุ้มลูกไม่ได้ คือมันแบบสารพัดสารเพ เราก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาล ดิวไปก่อนให้โรงพยาบาลจัดการพี่บอลก็ไป พอเราไปถึงเข้าห้องฉุกเฉินเราก็แบบแผลแปะแบบนี้แถบหนึ่ง แล้วมือก็ดามอยู่ แล้วเขาก็ไปบอกพยาบาล อย่าบอกภรรยาผมว่าแผลผมเป็นอย่างไร คือเอาง่ายๆรถเมล์มาถึงเธอต้องไม่เห็นแผลของฉันว่ามันใหญ่ขนาดไหน สุดท้ายคือหัวเป็นนิดเดียว แต่มือต้องผ่าตัด ตอนแรกที่เรากลัวอย่างเดียวคือเขาใช้มือไม่ได้ นอกจากเราเลี้ยงลูกแล้ว เรายังต้องมาดูแลสามี คือมันจะกลายเป็นภาระ คือเราก็พูดกับเขาตรงๆว่า พี่เราต้องช่วยกัน คือทำอะไรก็ได้ที่ตัดความเสี่ยงทั้งหมด เพราะลูกเรายังเล็ก ยังต้องมีเวลาที่เราต้องดูแลลูกอะไรที่มันจะเสี่ยงต่อให้นิดเดียวตัดความเสี่ยงได้ตัดไปก่อน